รีวิว Car Holder จี เอช ศูนย์สี่แปด โค้งงอได้ไม่เกรงใจใคร โดยจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่การปรับโค้งงอได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเลยทีเดียว จะจับตั้งก็ได้จับนอนก็ดี ในส่วนของหน้าตัวล็อกโทรศัพท์เนี่ยสามารถกางได้ถึง สามจุดเก้าสาม นิ้วเลยทีเดียว รองรับโทรศัพท์ที่มีขนาดตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด ถึง เจ็ด นิ้วเลยนะครับ
และก็มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วก็ติดตั้งของเจ้าตัว จี เอช ศูนย์สี่แปด กันบ้างนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย หมุนตัวล็อกออกจากแท่นวางโทรศัพท์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวล็อกเนี่ย สวมเข้าไปที่ฐานของมัน เอาแท่นเนี่ยมาสวมกับฐานดังกึกแบบนี้ แล้วก็หมุนตัวล็อก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะครับผม เพียงแค่คุณเนี่ยลอก แผ่นกาวตรงนี้ จะนำไปไว้ที่คอนโซลหน้ารถหรือว่ากระจกหน้ารถแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมชอบกระจกหน้ารถผมก็จะติดไว้อย่างนี้ เสร็จปุ๊บกดที่ตัวล็อกสูญญากาศแบบนี้ อ้อแข็งนิดนึง แล้วก็สามารถหมุนงอปรับระดับได้ตามต้องการนะครับ เวลาจะเอาโทรศัพท์มาใช้เนี่ย เราก็แค่กดปุ่มด้านหลังตรงนี้แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะกางออก ผมก็วางโทรศัพท์เข้าไป ล็อก อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิว Car Holder จี เอช ศูนย์สี่แปด โค้งงอไม่เกรงใจใคร ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม หรือใครที่อยากไปสัมผัสของจริงแบบไม่เกรงใจใครเนี่ยก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Gizmo Shop สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและ Gizmo Shop สาขาเซ็นทรัลพระรามสอง
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดแกดเจิตดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กับ Gizmo คุ้มครบจบทุกความต้องการ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย